สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดคำว่ายังไงหรือว่าอย่างไรนะคะ ภาษาจีนเราจะพูดว่า怎么怎么และเราสามารถพูดเป็นประโยคง่ายๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถามเพื่อนของเราว่าเขากลับบ้านยังไงนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า你怎么回家你怎么回家你นะคะ แปลว่าคุณค่ะ怎么แปลว่ายังไงหรือว่าอย่างไรนะคะ回家แปลว่ากลับบ้านนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ你怎么回家คุณกลับบ้านยังไงค่ะ และนอกจากนี้นะคะคำว่าเจินเมอนะคะ เราอาจจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะ ในเพลงของเติ้งลี่จวินเพลงหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า你怎么说你怎么说你นะคะ แปลว่าคุณค่ะ怎么แปลว่ายังไงหรือว่าอย่างไรนะคะ说แปลว่าพูดค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ你怎么说คุณพูดไว้ว่าอย่างไรค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน